ดูวิถีการโคจรของดาว ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาในเรื่องของการเงินการงานความรักครอบครัวสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิกกันต่อนะครับ หลายท่านก็ลัคนาพิจิกที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะอย่างเช่นของคุณสุรัตน์ ของคุณสุรัตน์นี่ก็ลัคนาพิจิกนะครับ แล้วก็คนใกล้ตัวนี่ก็ลัคนาพิจิกก็อ่านตามวิถีดาวที่โคจรในช่วงวันที่หนึ่ง ถึง วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวใหญ่ๆก็โคจรในตำแหน่งที่ดี แต่ก็มีดาวบางดวงที่โคจรมาแล้วเนี่ยต้อง เตือนต้องบอกป้องกันไว้เพื่อมิให้เกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ก็มีวิธีการแก้เคราะห์แก้เคล็ดเพียงแต่ว่าเรารู้ล่วงหน้าแล้วเราก็ป้องกันแก้ไขไว้นะครับ เรื่องร้ายๆก็จะไม่เกิด นะหรือใครจะทำให้เกิดก็ใช้วิธีการแก้เคล็ดนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ดูในเรื่องเด่นๆก่อนดีไหม ดาวการเงินนะคือดาวพฤหัสบดีนะครับ แล้วก็เป็นดาวภพปุตตะปุตตะก็คือลูกหลานบริวาร แล้วก็หมายถึงการเสี่ยงโชคก็ได้นะครับลาภลอยก็ได้ ในวันที่ยี่สิบสองเมษายนก็คือเมื่อวานเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบสามเมษายนไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับ อังคาร ดาวของคุณยังอยู่ภพมรณะแต่ว่าดาวพฤหัสดาวปุตตะ การเงินเนี่ยเข้าสู่ภพอริเป็นราชาโชคนะครับ ถ้าในความหมายที่ดีก็มี แต่ถ้าแปลในความหมายที่ไม่ดี ก็มี ถ้าแปลในความหมายที่ดีการที่พฤหัสบดีเข้ามาเป็นราชาโชค นะครับ หมายถึงการได้รับความราบรื่นไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอ้าวแต่ว่าอยู่ภพอริ ก็ต้องไขปัญหาต่อไปว่า เมื่ออริแล้วเนี่ยจะหมายความว่าอย่างไร เอาในส่วนที่ดีนะครับ ในส่วนที่ดีนี่ก็จะแปลว่าคุณจะได้ที่ปรึกษาได้ครูบาอาจารย์เข้ามาเป็นที่ปรึกษา นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของการเสี่ยงโชคและเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตนะครับเรื่องของบุตรหลานบริวารต่างๆก็ได้นี่คือพฤหัสเข้ามาเป็นราชาโชคในภพอริแปลว่าการได้เป็นที่ปรึกษามีคนมาขอพึ่งพาก็ได้นะครับหรือตัวคุณเองนะในเมื่อพฤหัสคือดาวปุตตะจะหมายถึงการเริ่มต้นก็ได้นะครับ จะหมายถึงการประกอบอาชีพการงานก็ได้มาเป็นราชาโชคในภพอริคือเป็นที่ปรึกษาคน เป็นครูบาอาจารย์หรือ เอ่อจะเป็น ผู้ ที่อยู่ในฐานะเจ้าหนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือดาวพฤหัสเข้ามาให้คุณแบบนี้ และเป็นช่วงที่คุณจะได้บำเพ็ญบุญบารมีเพื่อเสริมดวงชะตาแก่ตัวเองด้วย ก็คือการช่วยเหลือบุคคลอื่นด้วยการเป็นที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาชีวิต ทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกายใดๆนะครับ ก็เป็นที่พึ่งพาให้ ใครอยากเสริมดวงชะตาก็ไปร่วมบริจาคเครื่องมือแพทย์ หยูกยารักษาโรค ถวายสังฆทานก็เป็นประเภทยารักษาโรคนะครับ หรือถวายเป็นหนังสือธรรมะใดๆก็ได้นะครับ เป็นการให้ธรรมเป็นทานนะ การให้ธรรมเป็นทานนี่ก็เป็นบุญกุศลเหมือนกันนะ เออ เขาเรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ บุญสำเร็จจากการแสดงธรรม แสดงในรูปของตัวอักษรคือถวายหนังสือ หรือจะเป็นที่ปรึกษาบอกกล่าวให้ผู้คนป้องกันระวังภัย ป้องกันความชิบหายนะครับ อยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะเห็นค่าแค่ไหน ถ้ามีคนตักเตือนเขาแล้วเขาเชื่อฟังนะ เขาก็จะไม่เสียเงิน เงินที่ว่าจำนวนเท่าไหร่ เออ ถ้าคนมีหน่อยก็อาจจะเป็นหลักล้าน คนไม่มีก็หลักหมื่นหลักแสนนะครับ โอ้ คนไม่มีนี่ก็หลักร้อยนะ เสียห้าร้อยนี่ก็กระวนกระวายจะตายแล้ว แต่ถ้ามีคนป้องกันแก้ไขให้ ก็เท่ากับว่าช่วยเขานะครับ นี่คือชาวพิจิกนะ หน้าที่การงานความเป็นครูบาอาจารย์มาแล้ว หากไม่สามารถเป็นครูบาอาจารย์ใครได้ก็สนับสนุนลูกหลานบริวารให้ขึ้นมาเป็นที่ปรึกษานะครับ หรือจะเป็นเจ้าภาพบวชพระบวชเณรก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมดีมาก นี่คือดาวพฤหัสเป็นราชาโชค แต่ในด้านที่เสียที่พูดถึงล่ะ เออ ในเมื่อเข้ามาเป็นอริเนี่ยก็พึงระวังหน่อย พึงระวังลูกหลานบริวาร จะทำให้เป็นหนี้เป็นสิน ไปค้ำประกันอะไรใครในเดือนนี้ต้องระวัง เนื่องจากว่าพุธอาทิตย์เนี่ยหมายถึงการเซ็นสัญญาการทำสัญญาการผูกมัด เออ มันก็ดีนะครับ แต่อยู่ภพอรินั่นแปลว่าไปค้ำประกันไปเป็นหนี้เป็นสิน แล้วราหูนี่อยู่ด้วย ไปค้ำประกันเรื่องอะไรครับ พันธุเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องที่ดิน จะทำให้ตัวเองเสียหายในภายหลัง เพราะฉะนั้นเมษาพฤษภาถึงวันที่สิบห้าพฤษภาเนี่ยยังไม่ควรไปค้ำประกันไอ้ให้อะไรให้ลูกหลานหรือลูกน้องนะครับ พึงระมัดระวังโปรเจกต์โครงการใดๆก็ตาม ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรือนรถราพาหนะ ลูกน้องลูกหลานบริวาร ยังยังไว้ก่อนจะเป็นการดี เพราะอะไรครับ นี่ไง ราหูร่วมกับพุธ แล้วก็อาทิตย์อยู่ด้วยมันคือคราดมีมฤตยูอยู่ด้วยเนี่ยทำให้เสียหายผิดพลาดพลั้งเผลอเป็นคดีความ ยื้อไว้ก่อนครับถ้าใครจะมีการทำสัญญาเซ็นสัญญาค้ำประกันใดๆ รอให้พ้นผ่านเดือนพฤษภาคมไปก่อนแม้ว่าอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพปัตตนินะครับดีแล้วแต่พุธยังอยู่นะพุธนี่คือดาวมรณะพุธคือดาวลาภะแล้วมาอยู่ในภพเรือนอริ บางทีบางคนเห็นแก่ประโยชน์จนเกินไปหลงเชื่อเขาหรือบางทีก็เออรู้อยู่ว่าผิดแต่ก็ทำ ช่วงนี้คือคดีความ จะตามมา ผิดพลาดเสียหายถูกหลอกถูกโกงระวังไว้นะครับยังต้องระวังอยู่แม้ดาวพฤหัสจะเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะไม่ค่อยจะฟังคำเตือนของคนที่เขามีประสบการณ์หรือผู้รู้นะครับเพราะอะไรครับความโลภเข้าบังตาตัณหาเข้าบังใจเห็นแต่ความอยากจะได้ชิบหายมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่พุธและราหูร่วมกันเนี่ยตลอดเดือนพฤษภาคมพิจารณาให้ถี่ถ้วนแม้อาทิตย์จะย้ายออกไปแล้ว ในวันที่สิบห้าพฤษภาคม ก็จะยังมีพุธและราหูอยู่พุธคืออะไรครับพันธุดาวพันธุ บ้านเรือนรถราพาหนะญาติพี่น้อง อาจจะมาขอพึ่งพา แล้วก็พุธนี่คือดาวลาภะเรื่องลาภผลรายได้มีคนชวนลงทุนใดๆ อย่าเพิ่งอยากจะได้ แม้จะโน้มน้าวคุณให้เชื่อยังไงยั้งไว้ก่อน ให้พ้นผ่านช่วงพฤษภาคมไปก่อนค่อยดำเนินการต่อแต่ว่าคุณจะเชื่อไหมแค่นั้นเอง ก็ยากที่จะเชื่อนะเพราะว่าอะไรครับดาวอังคารของคุณ เป็นดาวประจำตัวคุณ โคจรอยู่ในภพมรณะ แต่อยู่ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับอยู่ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ วันที่สองเนี่ยดาวภพปัตตนิพระศุกร์จะโคจรเข้ามา ร่วมด้วยเนี่ย ก็ถือว่ายังมีความสุขความเจริญดีมากกับเรื่องของความรักกับเรื่องของรายได้ลาภผลใดๆก็ตามนะครับ แต่วันที่สิบ อังคารย้ายเข้าสู่ภพสุภะและเป็นนิจ คำว่าภพสุภะเป็นนิจเนี่ยแปลได้ความหมายหลายอย่าง ตัวคุณคือดาวพระอังคารและดาวอริคือดาวพระอังคารเมื่อมาเป็นนิจในภพสุภะก็จะแปลความหมายว่าคุณจะเสียเปรียบคนจากการไว้เนื้อเชื่อใจ ค้ำประกันใดๆก็ตามนะครับ จากการช่วยเหลือเกื้อหนุนคนคุณจะผิดพลาดผิดหวัง นะอังคารมาทำลายความดีงามในใจตนด้วย อังคารอยู่ที่ภพสุภะและเป็นนิจแปลว่า จะทำให้คุณเสียศีลธรรมจรรยาหรือคุณทำอะไรที่ ที่มันทำให้ตัวเองตกต่ำได้ อันนี้คือช่วงที่ดาวพระอังคารเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับอ่าเนี่ยพูดถึงเรื่องหนี้สินแล้วก็มาตกที่ภพสุภะก็จะเป็นดังนี้แต่ทีนี้พระอังคารเนี่ยคือดาวประจำตัวคุณเมื่ออังคารมาเป็นนิจในภพสุภะ ก็จะแปลความหมายได้หลายอย่าง อ่ะประการแรกที่ควรจะใส่ใจระวังหน่อยนะครับ ก็คือสุขภาพร่างกายของสุภะได้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณ ท่านอาจจะเจออุบัติเหตุบาดเจ็บพลั้งเผลอใดๆเจ็บตัวหรือการผ่าตัดนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ อีกประการหนึ่งก็กับตัวคุณเอง เพราะอังคารคือตัวคุณ เมื่อมาอยู่เป็นนิจนะในภพสุภะเนี่ยมันตกต่ำอ่อนกำลังนะ ผิดพลาดพลั้งเผลอ ทำความเสียหายให้แก่ตัวเองได้ ช่วงนี้ก็ต้องระวังระวังหนึ่งระวังเรื่องของความรักนะครับ ช่วงนี้อาจจะเสียรัก หรือ คุณก็อาจจะ จิตใจไม่มั่นคงกับคนที่รัก เช่น ดาวพระศุกร์คือดาวภพปัตตนิเข้าสู่เรือนมรณะ นะอาจจะเพราะความห่างเหินจากคนที่รัก แล้วทำให้ใจคุณต้อง วอกแวก นะ แล้วก็เผลอใจมองคนอื่น นอกจากเผลอใจแล้วก็อาจจะทำให้ตัวเองเสียศีลธรรมด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ควรจะระมัดระวังใจตัวเอง อาจจะทำเสียศีลธรรมได้ อันนี้ตัวเองนะอ่ะถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะหมายถึงเรื่องของอุบัติเหตุสำหรับตัวเอง เดินทางไกลไปต่างถิ่นให้ระมัดระวัง แต่ก็ ไม่ใช่ว่าเกิดกับชาวลัคนาพิจิกทุกคน สำคัญก็คือในพื้นดวงชะตาคุณมีดาวอะไรรับ หากมีดาวคู่ศัตรู ก็คืออาทิตย์หรือพระเสาร์รับดาวอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎ ตามภาพนี้ก็ได้แก่ผู้ที่เกิดประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กันยา สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงวันที่ เจ็ด กันยา สองพันห้าร้อยยี่สิบ คุณจะมีพระเสาร์เป็นประอยู่ตรงนี้นะครับ เสาร์นี่คือใคร เสาร์นี่คือดาวภพสหัชชะ สหัชชะหมายถึงการเดินทาง สหัชชะหมายถึงเพื่อนพี่น้อง หรือคนมาสู่มาหา เมื่ออังคารมาเป็นนิจมากระทบกับพระเสาร์ คือการทำร้ายทำลายกัน คุณทำให้เสียศีลธรรม หรือไปล่วงละเมิดคนอื่นเขา หรือไม่คนอื่นก็ล่วงละเมิดคุณ ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง รบราฆ่าฟันทำร้ายทำลายกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง แล้วถ้าไม่มีเรื่องเหล่านั้นก็สหัชชะเนี่ย หมายถึงเรื่องของอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอุบัติเหตุในช่วงเข่าช่วงขานะครับ ก็พึงระวังการได้แผล แต่ก็แก้เคล็ดได้นะ เรื่องอุบัติเหตุอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ตัดเล็บมือเล็บเท้าซะ ตกแต่งนะ หรือมีเล็บคุดอะไรก็ไปตัดออกนะครับ พวกเนื้อรงเนื้อร้ายใดๆที่เท้าที่เป็นหูดเป็นตาปลาอะไรพวกนี้นะ ก็ทำการรักษาถือว่าเป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ดนะครับ และทีนี้เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาให้พ้นผ่านเคราะห์กรรมพวกนี้ไป โดยเฉพาะ การขัดแย้งแตกแยกกับบรรดาเพื่อนพี่น้องใดๆหรือการถูกโจรผู้ร้ายอันธพาลประทุษร้ายเนี่ย อาจจะเป็นเพราะผลกรรมที่เราสร้างเราทำไว้กับเขานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็แก้เคราะห์แก้เคล็ดด้วยการให้ชีวิต ให้ชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบือใดๆก็ได้ นะครับแล้วก็บริจาคเครื่องมือแพทย์เครื่องมือผ่าตัดหรือเครื่องมือช่วยชีวิตให้กับโรงพยาบาลเป็นประโยชน์สาธารณะก็ได้นะครับ หรือ สุภาพจะแปลว่าวัดวาอาราม นะก็บริจาคเครื่องมือการก่อสร้างเพื่อการซ่อมบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์กุฏิวิหารโบสถ์ที่ผุพังหรือจะไปทำด้วยมือตัวเองก็ได้อาจจะมีถลอกปอกเปิกเจ็บตัวหน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นการยื้อชีวิตต่อชะตาอายุของตัวเองไม่ให้ประสบเหตุเพศภัยที่รุนแรงนะครับอันนี้ถ้าใครที่มี พระเสาร์รับนะแต่ถ้าไม่มีพระเสาร์รับเนี่ยมีดาวอื่นรับเนี่ยก็จะเป็นความโชคดีถ้ามีพระศุกร์นะในพื้นดวงชะตาใครมีพระศุกร์อยู่ที่กรกฎเป็นราชาโชคนะ ถ้าอยู่ที่มังกรนี่ก็เป็นเป็นเทวีโชคนะครับอ่ะพระศุกร์อยู่ที่ภพมรณะในช่วงเดือนนี้ ก็เป็นจุลจักรนะครับอ่าผิดพลาดพลั้งเผลอขออภัย เมื่อใครที่มีพระศุกร์รับเป็นราชาโชคอยู่ที่ภพสุภะอังคารโคจรเข้ามาแม้อังคารจะร้ายอย่างไร ก็จะยังมีคนช่วยเหลือ เกื้อหนุนคุ้มครองทำให้คุณมีความสุขความเจริญมีความรักความอบอุ่นใครที่อกหักรักคุดใดๆนะครับถ้ามีดาวดีๆเนี่ยรับอยู่นะมีพระศุกร์หรือพระฤหัสสองดวงเนี่ยรับอังคารอยู่เนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับแต่ถ้าไม่มีดาวอะไรรับเลย อังคารอยู่ที่ภพสุภะเพียงแค่ระวังใจตัวเองแค่นั้นก็พอนะครับผิดพลาดพลั้งเผลอไปไม่ประมาทก็จะพ้นผ่าน เรื่องราวที่ไม่ดีทั้งหลายได้อังคารอยู่ตรงนี้ก็ สองเดือนนะครับ พฤษภามิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นตลอดสองเดือนนี้ก็พึงระมัดระวัง ตัวเองด้วยสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ใส่ใจดูแลเรื่องของความรักอย่าหาอะไรเข้ามาบั่นทอนจิตใจคนที่รักนะครับ เอาละทีนี้ก็ไปดูดาวภพการเงินต่อได้แก่ดาวพฤหัสบดี ในเดือน นี้พฤษภาคมนี้ยังอยู่ที่ภพอริความหมายดังกล่าวมาแล้วนะครับแต่ทีนี้เรื่องสุขภาพร่างกายของคุณเมื่ออังคารเป็นนิจตกต่ำอย่างนี้นะครับ ก็จงดูแลสุขภาพหน่อยเพราะว่า เอ่อ เรื่องลมเรื่องความชื้นภายใน อากาศด้วย ช่วงที่ แปด และ สี่ โคจรร่วมกันอากาศผันผวนเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ดูแลร่างกายตัวเองหน่อยผิดพลาดพลั้งเผลอไปเสียหายได้ ส่วนเรื่องของภาระหน้าที่การงานดูดาวพระอาทิตย์นะครับ ในช่วงที่อาทิตย์อยู่ที่เมษเนี่ย เป็นมหาอุดอาจจะเหนื่อยหน่อยกับเรื่องของทั้งจิตใจทั้งเรื่องหนี้สิน เรื่องปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตแล้วก็การงานติดติดขัดขัดนะผิดพลาดพลั้งเผลอแต่พอ วันที่ สิบห้า พฤษภาอาทิตย์ย้ายเข้ามาสู่ภพปัตตนินะครับอันนี้ถือว่าดีขึ้นมา หน้าที่การงานต่างๆฝากฝังไว้กับคู่ครองคนรักหรือคนอื่นเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนได้ นะครับก็ถือว่าจะมีความก้าวหน้าดีแล้วก็เรื่องของความรัก ก็จะดีขึ้นมาด้วยพระศุกร์เนี่ยแม้จะย้ายเข้าสู่ภพมรณะแต่พระศุกร์ก็ยังเพ่นในภพมรณะอาจจะห่างกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติหน้าที่การงานเราโต กันแล้วนะ อาจจะพลัดพรากห่างไกลกันบ้างนะครับแต่ที่สำคัญก็คือให้กำลังใจกันนะให้รู้ว่า แม้เขาจะห่างไปแต่ยังมีคนที่ใส่ใจและรักอยู่ นะเขาก็จะยังคิดถึงคุณจะผิดพลาดพลั้งเผลออันใดก็จะคิดถึงคนที่รักแล้วก็จะไม่ทำ ผิดพลาดพลั้งเผลอใดๆนะครับ และทีนี้ พระเกศ ต้นเดือนอยู่ที่ภพลาภะนะครับแล้วดาวลาภะเนี่ยก็คือพุธนะ เป็นเกษตรในเรือนนวางอาทิตย์กัมมะเข้ามาร่วมด้วย ในช่วงต้นเดือนเนี่ย การงานจะประสบความสำเร็จดีนะครับปลายเมษาต้นพฤษภาถึงวันที่ห้านะ การงานจะประสบความสำเร็จดีแต่พอหลังจากนั้นไปนี่ก็ต้องเอ่อพิจารณาให้ถี่ถ้วนเพราะว่า ดาว พระพุธเนี่ยคือดาวแห่งโชคลาภผลคุณยังติดอยู่กับพระราหูและพุธโคจรผิดปกตินะครับ ก็ตลอดทั้งเดือนพฤษภาแต่มีช่วงต้นเดือนเนี่ยพุธในนวางเป็นเกษตรที่ภพลาภะเพราะฉะนั้นช่วงนี้โอกาสมีโอกาสได้นะเก็บเช็คเก็บเงินประสบความสำเร็จดีแต่เลยนั้นไปนะ เนี่ยวันที่หกก็จะเกิดจันทรคราสนะครับ แล้วก็เลยนั้นไปตลอดทั้งเดือนก็อย่าได้ไว้วางใจ เพราะว่า พุธ เรื่องรายได้ลาภผลเนี่ยมันติดกับราหูมันจะทำให้คุณโลภหรือเกิดความผิดพลาดพลั้งเผลอถูกหลอกถูกโกงได้นะครับ เรื่องญาติพี่น้องก็ยังไว้วางใจอะไรไม่ได้นะอดทนอดกลั้นกันไปก่อนนะครับ เอาละนี่คือวิถีการโคจรของดาว สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงเดือนพฤษภา ของคุณนพดลเขียวขำ สามทับเจ็ด ลัคนาพิจิก เจ็ด เป็นประ